รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วัวหกตัวชักตายปริศนาหลังกินน้ำในรำรางสาธารณะชาวบ้านตะเคียนเตี้ยวิตกไม่กล้าใช้น้ำ สวัสดีครับจับเข่าบรรเทาทุกข์มาพบกับท่านแล้วนะครับวันนี้เรายังคงติดตามเรื่องปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับอย่างที่ผมบอกท่านแล้วนะครับว่ามีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านตะเคียนเตี้ยนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับที่นั่นนะครับเขาทำมาหากินนะครับเลี้ยงวัวกันมาสิบปียี่สิบปีแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนี่เองครับเกิดปัญหาขึ้นกับพี่น้องชาวตะเคียนเตี้ยบางละมุงชลบุรีเป็นปัญหาอะไรนั้นไปตามชมกันเลยครับ
ใครมันทิ้งอะไรมาเงี้ยผมก็ไม่รู้สาเหตุเพราะมืด พอมามันเย็นแล้วอ่ะ ห้าโมงกว่าแล้ว ถ้ามามืดก็คือว่าหมดคอกเลยได้ไม่ทัน พอกินตอนยกปากขึ้นก็ สั่นเลย คือว่าสั่นแล้วพอล้มมาปุ๊บมันก็ท้องอืดเลย ยังไม่กล้าไปกินยังกลัวอยู่ ต้องตอนไปกินที่คอกนู้นตัวมันตกสามหมื่นกว่านะ มันก็เนี่ยตกมันก็ประมาณสามแสน อยากก็อยากอยู่นะแต่ไม่รู้จะได้เปล่า ก็ไม่รู้สาเหตุ มาจากใครอะไรเงี้ยอยากได้งัวคืนครับ
เหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจและการใช้ชีวิตของชาวบ้านตะเคียนเตี้ยหลายร้อยหลังคาเรือน
ก็ กลัวเนาะเพราะมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะใช่แล้วก็แบบเหมือนกับชาวบ้านเนาะเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเงี้ยเยอะก็ ก็ที่เขาเลี้ยงอะมันก็ไปกินน้ำตามลำธารตามอะไรอยู่แล้ว
ก็ชาวบ้านก็เอาไปใช้ด้วย ก็กลัวพวกผักหญ้าอะไรเงี้ยเวลาเราไปซื้อกินก็ไม่รู้นะว่าจะติดพวกสารพิษนี้หรือเปล่า
ใช่
ก็กลัวอยู่
ป้าก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าน้ำป้าก็ใช้อยู่แล้วลูกหลานก็ลงมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยป้าก็กลัวเหมือนกันไม่เคยเห็นมันมีอย่างนี้มีก็นิดๆหน่อยๆแบบว่าไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่างัวกินจะตายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนะไม่มีใครรับผิดชอบเรา ไม่เราก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องจากใครใช่ไหม
มันร้อนมือตามจริงมันไม่ร้อนเดี๋ยวพอหลังๆมันก็ร้อนเองแล้วมันก็คันๆอ่ะหนูกลัวตอนที่งัวตายอ่ะ หนูกลัวว่ามันจะไม่หายไปเลยอ่ะ
ได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตะเคียนเตี้ยกันแล้วนะครับในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะไปพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยว่ามีวิธีการเยียวยาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกันได้อย่างไรครับ
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ลองดูใกล้ ๆ สิคะ ด้วย Olay Regenerist Wrinkle Relaxing Cream ใหม่ รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือนลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ลองสิคะ แล้วคุณจะเชื่อใหม่ Regenerist Wrinkle Relaxing Cream
หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
เราเผชิญวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับมัน ถ้าเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการพึ่งพาตนเองตั้งแต่แรก เราก็จะปลอดภัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นปึกแผ่นและความสามัคคีหนึ่งในหลักการพื้นฐานที่ทำให้สหกรณ์ไทย ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงมาเกือบหนึ่งร้อยปี ถึงเวลาที่เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน วาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์
มีเงินแค่ห้าบาท โอเลี้ยงก็แกนมาลายชายมาเฉาก้วยก็แกนมาลายชายมาไม่กี่ความไงไล่กินทั้งสองอย่างเลยทั้งโอเลี้ยงหวนหวนทั้งเฉาก้วยดุดับอร่อยสองตัวแค่ห้าบาท
น้ำโอเลี้ยงผสมเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม
เฮ้ยตัวใจเย็นๆเลย
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
คุณผู้ชมที่เคารพครับจากเหตุการณ์ที่วัวลงไปกินน้ำในลำรางแล้วก็ตายเนี่ยครับหกตัวที่ตะเคียนเตี้ยบางละมุงชลบุรีเนี่ยผมเชื่อว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยคนยังตระหนกตกใจอยู่ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้พบกับผู้ที่จะมาคลายทุกข์ให้กับชาวตะเคียนเตี้ยนะฮะให้กับท่านทั้งหลายแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วยนะครับผมอยู่กับท่านนายกมานพประกอบธรรมนะฮะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะฮะเจ้าของวัวหกตัวนั่นทาง ท่านนายกเนี่ยได้ช่วยเขายังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ขั้นตอนก็คือน้ำไปตรวจนะครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของส่วนราชการแต่เมื่อทางหัวหน้าสาธารณสุขเนี่ยได้น้ำไปน้ำไปตรวจแล้วก็ยังไม่รู้ผลอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเหตุการณ์ที่มันใหญ่โตกว่านี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่วัวล่ะ ถ้าเป็นคน
ครับเดือดร้อน
ใช่ไหมเดือดร้อนมากแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรตรวจมาต้องหลายวันแล้วทีนี้ในแง่ของคนอื่นที่อยู่ในหมู่บ้านนะฮะทางของเทศบาลตำบลของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าวิธีการที่จะเยียวยาหรือว่าจะป้องกันในอนาคตยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ผมก็ต่างกับวันแรกเลยครับที่เรื่องเกิดเนี่ยนะผมก็ได้เอารถประชาสัมพันธ์ไม่ให้ชาวบ้านใช้น้ำเส้นนี้เด็ดขาดจนฝ่าเราจะได้รู้จากการตรวจน้ำแล้วว่าหมดสารเจือปนในน้ำแล้วถึงจะใช้กันได้
โอ้แล้วแล้วไอ้ลำรางน้ำหรือว่าคลองน้ำวันนี้เนี่ยเขาใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยถ้าให้งดการใช้น้ำ
ใช้เกษตรเป็นบางส่วนเลยตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่านาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ผมก็ประกาศว่าหาน้ำไปรดผักอะไรต่างๆตอนนี้
แม้แต่รดผักเราเองยังกลัวเลย
ไม่ได้ผมก็ต้องประกันต้องดูแลประชาชนไว้ก่อนนะครับเพื่อความ อยู่ดีกินดีก่อนแล้วก็สุขภาพตัวเองครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าต้องช่วยกันดูแลนะครับทั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องต่างๆสมมติว่าผมนึกในใจว่าตรวจน้ำเนี่ยถ้ารู้ว่า นิคมอุตสาหกรรมหรือแหลมฉบังหรือบริษัทใกล้เคียงเนี่ยที่มีการควบคุมหรือว่ามีสารพิษเอาไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าต้องเดิน ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ถึงสูงสุดนะครับ
อืม แถวนั้นมีโรงงานเยอะไหมครับ
ตรงนั้นไม่มีโรงงานครับมีโรงงานของบริษัทแคไลบริษัทเดียวแต่เป็นบริษัทที่พักตู้
คือมีระบบบำบัดน้ำ
ฮะไม่ถูกต้องแล้วผมก็ได้น้ำเนี่ยตรงในบริษัทเลยมีบ่อน้ำบำบัดของเขาเนี่ยเอาไปตรวจแต่แรกผมก็คิดว่ารถตู้อาจจะไปใส่ สารพิษอะไรมาหรือข้างเขาในตู้แล้วก็มาล้างเอาน้ำลงมาครับตอนนี้ความคิดของผมนะแต่ก็ได้ไปเอาน้ำไปตรวจแล้วแล้วก็ดูปลาที่อยู่ในบ่อบำบัดเนี่ยก็ยังไม่ตาย
อืม อ่า ในบ่อของโรงงานเขาก็ไม่ตายไม่เป็นไร
นี่ไม่ตายแต่ผมก็ยังไม่ทิ้งประเด็นนี้คือว่าต้องเอาจนฝ่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเอาไปตรวจ
อ่า อ่า
ถึงจะแน่ใจครับผม
ประเทศไทยเราเนี่ยแก้ปัญหาน้ำเสียได้หมดไหม
ผมว่านะเท่าแกงกินหมดแต่มันควรไปเจอ อะไรต่อไม่อะไรของคนรัฐไทยเราก็รู้กันอยู่นะก็สะดุดกันไปก็ทำไม่ได้แล้ว
โอ้โหนี่นะครับ
ผมบอกเลยเลย
นะนี่ก็สะท้อนมานะครับนะจากผู้นำท้องถิ่นอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเอาละครับท่านทั้งหลายครับท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะครับโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับ
ชัดเจน
ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ เจ็ด หก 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 หรือ Facebook นะครับจับเข่าบรรเทาทุกข์ทุกปัญหาทุกเรื่องราวบรรเทาได้แก้ไขให้คุณได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านมานพประกอบธรรมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะกลับมาพูดถึงสถานการณ์น้ำเสียจากชุมชนที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าส่งกลิ่นเหม็นถึงขั้นวิกฤตแต่รู้หรือไม่ว่าพวกเรานั่นเองที่เป็นตัวการแล้วพวกเราจะร่วมมือช่วยกันแก้ไขอย่างไรพบกันได้พรุ่งนี้